สวัสดีเราแฟนๆที่รักในกีฬาฟุตบอลทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกันอีกแล้วกับครอบครัวโกมินิกกับผมบิ๊กต้นสปอร์ตแมนเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ @jd25 คุณจะได้แนวทางแบบฟรีๆคุณภาพดีๆในทุกๆวันครบจบในที่เดียวครับไม่ว่าจะเป็นรายการชุดเดี่ยวเน้นหรือเป็นรายการบอลสดและมีกิจกรรมอีกมากมายให้ร่วมสนุกกันในกลุ่มด้วยสำหรับในค่ำคืนนี้ครับฟุตบอลก็มีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกลุ้นเลือกเชียร์กันเหมือนเดิมผมเองก็คัดสรรมาให้3คู่นำไปประกอบการตัดสินใจได้เลยก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ครับต้องฝากทุกๆคนที่รับชมกันอยู่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นศึกฟุตบอลโคปาอิตาเลียคัพนะครับเตะกันในเวลา 2:00 โตริโน่พบเจอกับปิซ่าสำหรับคู่นี้ครับไม่ได้เจอกันมานานมากแล้วเราจะไม่ย้อนดู head to head ละกันโตริโน่ครับสะดุดแพ้มา2นัดติดแล้วเหมือนกันครับผลงานเนี่ยยังดูไม่ค่อยดีนักนะครับรวมถึงการเล่นเกมในบ้านสถิติเนี่ยออกมาไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ส่วนทางด้านของปิซ่าเองเนี่ยผู้มาเยือนนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับฟอร์มไม่ค่อยดี5นัดเนี่ยยังหาชัยชนะไม่ได้นะครับเป็นการแพ้3เสมอไป2เกมสำหรับคู่นี้ครับถ้าเรามองจากฟอร์มนะแทบไม่ต่างกันเลยเนาะแต่ถ้าเรามองเรื่องความได้เปรียบหรือกระแสที่มาในวันนี้ไม่ต้องคิดกันมากนะครับเลือกมองเจ้าบ้านอย่างโตริโน่ได้เลยครับผมเชื่อว่าในบ้านวันนี้อาจจะไม่ใช่เกมที่ง่ายแต่มีเปอร์เซ็นต์เก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนส่วนคู่ที่2นะครับเป็นทางด้านของสตุตการ์ดพบเจอกับเซลตาบิโกเตะกันในเวลา 2:00 เป็นศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับคู่นี้ครับเคยเจอกันมาเนี่ยในกระชับมิตรอย่างเดียวครั้งนั้นก็เป็นสตุตการ์ดนะครับเก็บชัยชนะไป2-1 สตุตการ์ดนะครับผลงานในตอนนี้ถือว่าค่อนข้างดีครับ5นัดที่ผ่านมาเนี่ยแพ้แค่1เกมเพียงเท่านั้นเสมอ1และชนะ3เกมและมีเกมในบ้านที่ค่อนข้างดูดีส่วนทางด้านของเซลตาบิโก้ครับผลงานยังดูทรงๆในตอนนี้นะครับจะว่าดีก็ไม่ดีจะว่าแย่ก็ไม่แย่นะครับ5นัดเนี่ยเสมอหมดเลยรวมถึงการเล่นเกมเยือนด้วยนะครับแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เรามองเรื่องความได้เปรียบนะครับหรือเรื่องฟอร์มการเล่นต้องยกให้ทางด้านของสตุตการ์ดแต่กระแสที่มาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกระแสที่แรงแล้วก็เป็นกระแสที่ค่อนข้างจูงใจนิดหน่อยนะครับผมว่าไม่ค่อยสวยนักวันนี้ครับให้เลือกสวนกระแสนะมองทางด้านของเซลตาบิโก้ผู้มาเยือนได้เลยครับคุณภาพลีกไม่ต่างกันอยู่แล้วผมว่าบุกไปในวันนี้ไม่แพ้อย่างแน่นอนและคู่สุดท้ายนะครับเป็นลาลิก้าสเปนเลอัลโอเบโดนะครับพบเจอกับทางด้านของบาร์เซโลนาเตะกันในเวลา 2:30 สำหรับคู่นี้ครับไม่เคยพบเจอกันมาก่อนเหมือนกันโอเบโดเนี่ยนะครับเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับผลงานก็ยังดูไม่ค่อยดีนักนะครับในลีกเนี่ยชนะได้แค่เกมเดียวนะครับที่เหลือแพ้หมดจาก5นัดแล้วก็ทำประตูได้แค่1ประตูเสียไปถึง8ประตูเลยต่างจากทางด้านของบาร์เซโลนานะครับที่มีผลงานที่ค่อนข้างดูดีมากๆ5นัดเนี่ยไม่แพ้ใครนะครับชนะ4เกมแล้วก็เสมอไป1เกมเสีย3ได้ถึง16ประตูเพราะฉะนั้นครับวันนี้เราไม่ต้องคิดกันมากแล้วกันครับดูจากฟอร์มนะครับคุณภาพของทีมนะครับคุณภาพของตัวนักเตะในทุกตำแหน่งครับกระแสมาแบบไหนก็ตามเลือกมองได้เลยครับที่ทางด้านของบาร์เซโลนาอย่างไงก็เอาอยู่ผมคิดว่าขาดกระจุยอย่างแน่นอนครับและ3คู่นะครับที่ผมเรียบเรียงมาให้นะครับมีทางด้านของโตริโน และมองไปเซลตาบิโกจบด้วยบาร์เซโลนานะครับถ้าเกิดยังไม่มากพอสามารถ @jd25 เข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมกันได้ครอบครัวกูมินิกยินดีต้อนรับทุกๆคนก่อนจะจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ